ตอนที่ 3 ชูซิกุลและปาร์ตี้ของเขาติดอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ชั้นหนึ่ง ในเวลาเดียวกันฉินอี้ก็อยากรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน เฮ้ย มันยังเลอะเทอะฉันไม่รู้ว่าเส้นโครงเรื่องของระฆังเที่ยงคืนเป็นอย่างไร ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ควบคุมได้ยาก ทันทีที่เขาคิดเรื่องนี้ดวงตาของฉินอี้ก็ปรากฏตัวขึ้นในบ้าน เขาตะลึง คำแนะนำระบบ ส่วนที่อัปเกรดของสวนสนุกโฮสสามารถตรวจสอบทุกด้านได้ทุกที่ทุกเวลาและควบคุมภายในช่วงที่เหมาะสม ฉินอี้มักจะสงบและเรียบเรียงแต่ความประหลาดใจครั้งใหญ่ยังคงทำให้เขาตื่นเต้นมากเหมือนเด็กที่ได้รับของเล่นใหม่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความปรารถนาที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาพบว่าเขาสามารถมองเห็นสถานการณ์ทั้งหมดในบ้านผีสิงของญี่ปุ่นนี้ได้ตราบใดที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคุณสามารถปรับมุมมองและระยะทางได้ตามต้องการราวกับว่าคุณอยู่ในนั้น ทั้งสามของชูซิกุลมองไปที่หน้าจอทีวีที่สว่างขึ้นอย่างกระทันหันและบ่อนำโบราณที่มืดมนบนหน้าจอ ฉันยังคงหนาว เธอกลืนกิน ใจเย็นๆมันเป็นเพียงลูกเล่นไม่มีแม้แต่ที่ซ่อน NPC จริงที่นี่เพียงแค่ใช้ทีวีเพื่อทำให้เรากลัว จูเผิงตัวใหญ่ยังบังคับให้ยิ้ม ใช่ไม่มีอะไรเจ้านายคนนี้ดีจริงดีจริงพอที่จะประหยัดเงินเพียงแค่สร้างบรรยากาศและปล่อยให้เรากลัวตัวเอง เซี่ยหมิงเด็กที่พูดคำต่อไปไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขาเดินไปด้านหลังทีวีและดึงปลั๊กออกด้วยสีหน้าแปลกๆ ทีวีเครื่องนี้ ไม่ได้เชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟ มันมีแบตเตอรี่ อีกช่วงเวลาหนึ่งของความเงียบ ท้ายที่สุดชูซิกุลมีประสบการณ์การต่อสู้หลายครั้ง เนื่องจากเป็น prop ที่น่ากลัวเป็นเรื่องปกติที่จะลึกลับนี่ไม่ใช่ทีวีเก่าที่แท้จริงมันน่าจะเป็นเสาทีวีที่ติดตั้งแบตเตอรี่ ลองมองหาเบาะแสต้องมีเบาะแสที่จะออกไป ปัจจุบันโครงการบันเทิงออฟไลน์กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีธุรกิจห้องหลบหนีมากมายที่รวมเอาองค์ประกอบสยองขวัญชูซิกุลคิดว่าบ้านผีสิงของคินอีก็เช่นเดียวกันหากเป็นห้องหลบหนีจะมีเบาะแสว่าจะออกจากห้องนี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นห้องปิด สงสาร ชินอี้ไม่ได้วางแผนที่จะทำเช่นนี้ ผ่านสื่อของระบบเขายืนอยู่ข้างชูซิกุลและมองไปที่การแสดงออกของทั้งสามด้วยรูปลักษณ์ที่ตลก เขาหันหัวไปมองบ่อนำโบราณในทีวีฉันสามารถใช้การควบคุมที่เหมาะสม งั้น มีรอยยิ้มที่เป็นอันตรายบนปากของฉินอี้ ซาดาโกะออกมาเดินเล่น หน้าจอทีวีกระพริบอีกครั้ง ในเวลานี้ทั้งสามคนค้นหาเบาะแสทุกที่ในห้อง แต่ห้องมีขนาดเล็กมากและไม่มีเบาะแสที่เป็นประโยชน์เลยชูซิกุลลุกขึ้นอย่างหงุดหงิดและเมื่อเธอหันไปรอบๆเธอก็กรีดร้องด้วยความสยองขวัญ อะไรนะ พนักงานชายสองคนรีบมองไปและพูดว่า มีอะไรผิดปกติ ทั้งสามคนมองไปที่ทีวีและใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นแอคชั่นทันทีร่างกายของพวกเขาแข็งทื่อตามสัญชาตญาณ ฉันเห็นผีผู้หญิงผมยาวในชุดสีขาวค่อยๆคลานออกมาจากบ่อน้ำโบราณ และเธอได้ปีนออกมาจากบ่อน้ำแล้วและช้า แต่แน่นอนต่อทั้งสามคนอ ทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอน ปีนขึ้นไป และอื่นๆอีกมากมาย ชูซิกุลมีประสบการณ์หลายปีและเหตุผลของเขาถูกปลุกขึ้นมา ไม่ต้องกลัว จะไม่มีผีคลานออกมา มันคือทีวี ดูเหมือนนะว่าเธอจะพบหนทางและรอยยิ้มปื้นยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ไม่มีเบาะแสทุกที่ในห้องและจะไม่มีเบาะแสเจ้านายดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเขาคำนวะนะว่าเราเพิกเฉยต่อทีวีเพราะความกลัว เฮ้ย ชูซิกุลหัวเราะ3 ครั้งแล้วแตะคางของเขาและให้เหตุผลว่าหน้าจอทีวีเป็นสื่อที่สามารถนำเสนอเบาะแสได้มากที่สุด เธอระงับความกลัวในใจและก้าวไปข้างหน้าใบหน้าของเธอเกือบจะอยู่บนหน้าจอมองหาเบาะแสเกี่ยวกับมัน สำหรับห้องลับที่น่ากลัวในระดับนี้เบาะแสจะต้องไม่เป็นความลับเกินไป แต่ชูซิกุงยังหาไม่เจอเธอขมวดคิ้วและคลำนิ้วของเธอบนหน้าจอ มันไม่สามารถสลักบนหน้าจอทีวีได้ตามที่คาดไว้ ไม่ พูดครึ่งทางชูซิกุลพูดติดอ่าง เธอยืนอยู่หน้าจอและทั้งสองข้างหลังเธอมองไม่เห็นสถานการณ์ จูเผิงถามว่าคุณพบเบาะแสอะไรไหม ไหล่ของชูซิกุลเริ่มสั่น เอเกียมีงุ้ยผิดและพูดอย่างมีความสุข ฉันเดาว่าฉันพบมันคุณเห็นเธอยิ้มแย้ม ในความเป็นจริงชูซิกุลสัมผัสบางสิ่ง เธอแตะหน้าจอหัวของเธอยื่นออกมา และผมยาวของเธอครอบคลุมมัน ด้วยความหนาวเย็นและความชื้นที่รุนแรง กลิ่นแห่งความตาย ความกลัวอย่างฉับพลันทำให้เธอตัวสั่นนิ้วของเธอขยับตัวสั่นและเธอก็ถอนผมยาว ด้านหลังผมสีดำนั้นมีตาสีขาวกลมไม่มีรูม่านตา ความกลัวกลืนชูซิกุลทันทีสูญเสียความสามารถในการคิดชั่วคราว คนโง่สองคนหลังก็พบว่ามันผิด เซี่ยหมิงเห็นอะไรบางอย่างใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีและเขาก็แทงจูเผิง อะไร เซี่ยหมิงชี้ไปที่พื้น แม้ว่าชูซิกุลจะปิดหน้าจอแต่พวกเขาก็เห็นว่าผมสีดำเหมือนน้ำไหลๆลงมาจากมุมของหน้าจอทีวีอย่างต่อเนื่อง ชูซิกุลค่อยๆหันหัวของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสยองขวัญ ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือมือผีสีเทาขาวปรากฏขึ้นที่แก้มของเธอ อะไรนะ อ๋อ ฉินอี้เฝ้าดูขณะที่พวกเขาเริ่มแย่งชิงและหนีไป คุณภาพจิตใจดี เปิดประตู สำหรับบ้านผีสิงเล็กๆนี้คินอีรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าที่ทำตามคำพูดของเขา ทันใดนั้นประตูบานเลื่อนของห้องนอนที่เพิ่งปิดก็เปิดออก ชูซิกุลรีบออกไป คนทั้งคนของซาดาโกะ โอ้ไม่ผีทั้งตัวคลานออกมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเธอจะลังเลราวกับว่ากำลังรอคำสั่ง คินอี คุณทำได้แค่ทำให้พวกเขากลัว ซาดาโกะได้รับคำสั่งและคลานออกมาด้วยตัวเองอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ฉินอี้เห็นซาดาโกะระบบก็ทำให้เขาเข้าใจความสามารถของเธออย่างถ่องแท้ นี่คือซาดาโกะตัวจริงเธอสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นได้โดยตรงไม่ใช่แค่ prop หรือ NPC ของบ้านผีสิง เสียงกรีดร้องข้างในเป็นเสียงกรีดร้องทีละคน คำแนะนำระบบ ค่าช็อกจากชูซิกุลบวก199 ค่าช็อกจากเอเกียมิงบวก238 ค่าช็อกจากซูเพงบวก250 ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับค่าช็อกเป็นครั้งแรกรางวัลแบบสุ่มส่วนหนึ่งของพลังใจของซาดาโกะ วงเล็บเหลี่ยมปิด